หากเราต้องการให้ทุกคนรัก เราจะทุกข์ตลอดไป เพราะความเป็นจริงคือไม่มีทางเป็นไปได้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Podcastที่ว่าด้วยเรื่องของใจและความจริงในชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าทำไมบางทีเราก็รู้ทุกอย่าง แต่พอถึงเวลาจริงกลับทุกข์เหมือนเดิม ผมว่าเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยคิดก็คือ เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อมีคนยอมรับเรา มีคนรักเราเยอะๆ ใช่ไหมฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย โลกใบนี้มันมีทั้งคนรักและคนเกลียดเสมอเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
จริงค่ะ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเอง ท่านก็มีทั้งคนที่รักและเทิดทูนท่านมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนที่เกลียดท่านมากถึงขนาดจ้างคนมาเอาชีวิตเลยทีเดียว สมัยก่อนก็เป็นพวก นักธนู โจรป่าอะไรแบบนี้ สมัยนี้ก็คงจ้างคนไปจัดการเลยล่ะค่ะ แสดงว่าเกลียดมากจริง ๆ การจ้างคนไปด่าก็เหมือนกัน นั่นแสดงว่าเกลียดกันสุดๆ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า บนโลกใบนี้เราไม่มีทางเป็นที่รักของทุกคนได้อย่างแน่นอน เราจะเป็นที่รักของแค่บางคน บางกลุ่มเท่านั้น ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เป็นที่รักของทุกคนเลยนะ แม้แต่เทวดาก็ยังมีคนเกลียด ไม่ชอบเหมือนกัน ยกตัวอย่างพวกเทพต่างๆ ของทางกรีก ก็มีทั้งคนประณาม คนเกลียด และก็มีทั้งคนรัก ถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้ เราก็จะไม่เดือดร้อน
เห็นด้วยค่ะ แล้วเราก็จะเลือกพูดคุยกับคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา กลุ่มที่มีความเห็นเดียวกัน หรือเรียกว่ากลุ่มความเชื่อเดียวกัน จะไม่ก้าวก่ายความเชื่ออื่นด้วย ซึ่งตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วว่า สิ่งใดที่มีย่อมเสียไป สิ่งใดที่มีความสุข ย่อมเสียความสุข สิ่งใดที่มีความทุกข์ ย่อมเสียความทุกข์ สิ่งใดที่เกิดขึ้น รับรู้ รับทราบ ย่อมเสื่อม เปลี่ยนแปลง ไม่มั่นคง เราเข้าใจกันหมดละตรงเนี้ย
แต่ปัญหาคือ พอสถานการณ์จริงเกิดขึ้น เราก็กลับไปทุกข์เหมือนเดิม เอ๊ะ ใจมันหมดแรง ใจมันอ่อนแอต่อความทุกข์เหมือนเดิม เพราะอะไรครับ
เพราะเราไม่รู้ว่า เรานี่แหละคือผู้สร้างเหตุ เรานี่แหละเป็นคนสร้างเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมาเอง โดยขาดสติด้วยตัณหาความอยาก
ถูกต้องเลยครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็เคยทุกข์มากเมื่อก่อนนะ เพราะความอยากมากนี่แหละ อยากได้เงินมาก ความอยากที่มากแต่สติปัญญาในการแสวงหามันน้อย มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมล่ะ อยากได้รถ รู้ทั้งรู้ว่าค่าใช้จ่ายเราไม่พอที่จะได้รถ แต่ความอยากมันมาก ทำไง ยืม ผ่อน กู้ ยอมติดหนี้ พอได้มาปุ๊บ ความอยากนั้นมันกลับบางลง กลายเป็นภาระต้องมารับผิดชอบ ขับก็ไม่ได้ขับเพราะมัวแต่ทำงาน ทีนี้ก็เป็นภาระ จะปล่อยทิ้งก็ไม่ได้ เดี๋ยวขายหน้า เพราะหน้ามันใหญ่ สุดท้ายก็มีแต่ความทุกข์เท่านั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ แม้แต่เรื่องครอบครัวหรือเรื่องแฟนก็เหมือนกัน แรก ๆ ที่ยังไม่ได้ครอบครอง ความรู้สึกมันต่างกันมากจริง ๆ นะคะ พอได้ครอบครองแล้ว ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปมาก นี่แหละค่ะความเป็นจริง เพราะตัณหามันนำพาเราไป พอตัณหามันได้สมดังความปรารถนาแล้ว มันก็จบ มันก็จะเปลี่ยนสิ่งใหม่ มันจะหาสิ่งใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น ไอ้ความอยากเนี่ยมันไม่มีพอจริง ๆ ค่ะคุณ
นั่นนะครับ มันต้องหยุดครับ หยุดมาศึกษาตัวเองก่อน ศึกษาธรรมะก่อน ทีนี้สิ่งต่างๆ มันจะได้มาด้วยความไม่อยากมี ด้วยความไม่ทุกข์
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อเรามีด้วยความเข้าใจ มีสมบัติก็ไม่ได้ทุกข์กังวล เพราะมีด้วยสติด้วยความเข้าใจจริง ๆ
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า การยอมรับความจริงว่าไม่มีใครเป็นที่รักของทุกคนได้ และการเข้าใจว่าตัณหาความอยากคือตัวสร้างทุกข์ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ที่จะช่วยให้ใจเราเข้มแข็งขึ้น และเมื่อเราเข้าใจและยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกับความจริงของโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องแบกรับความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง และใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายใจมากขึ้น หวังว่า Podcast วันนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ